โอเคครับผมสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ เอาละเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอา X A D V เจ็ดห้าศูนย์ เจนล่าสุดคันนี้นะ ไปลองโหมดการขับขี่ของทุกโหมดเลยนะทุกคนจะไปลองโหมดการขับขี่ของทุกโหมดเลยนะว่ามันมีความรู้สึกหรือ feeling แต่ละโหมดเป็นยังไงบ้างแล้วผมก็จะมา อธิบายแล้วก็เล่าให้ทุกคนได้ฟังว่าแต่ละโหมดการขับขี่ของ X A D V เนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงนะขอเทียบกันว่าเจนล่าสุดนะถ้าเทียบกับตัวเจนแรกนะเจนแรกๆเลย X A D V เจ็ดห้าศูนย์เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วนะตัวเจนล่าสุดเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรมีจุดเด่นในเรื่องของเอ่อความฉลาดของเกียร์นะความฉลาดของ ระบบเกียร์นะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าถ้าไม่ได้มองถึงในเรื่องของ traction control ที่เขามีมาให้ในเจนล่าสุดนะก็คือในเรื่องของเกียร์นะทุกคนเทียบกับตัวเจนแรกๆแล้วเนี่ยตัวนี้จะมีความฉลาดของเกียร์ค่อนข้างเยอะนะวันนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าผมก็เลยจะมาลองโหมดการขับขี่ของแต่ละโหมดเลยนะซึ่งจะขอใช้เป็นแบบออโต้เลยนะเพื่อที่จะดู การเข้าเกียร์ของแต่ละโหมดนะผมจะไม่ใช้เป็นโหมด manual เนาะผมจะขอดูความฉลาดว่ามันฉลาดจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจน สองพันยี่สิบสาม คันนี้ที่เขาให้มาก็คือในเรื่องของ Rev Matching ทุกคน Rev Matching คืออะไร Rev Matching คือเวลาเราเอ่อทำการ kick down เกียร์นะหรือเวลารถมีการ shift เกียร์ลงเองเนี่ยมันจะเกิดอาการเบิ้ลเครื่องให้เราซึ่งถามว่าเจนแรกๆมีไหมมีแต่เขาให้ Rev Matching มาแค่นิดเดียวแต่สำหรับเจ้าตัวนี้แล้วเขาให้ Rev Matching มาค่อนข้างที่จะ เปรียบเทียบคือให้ Rev Matching มาเหมือนกับพวกเอ่อ Africa Twin พันร้อยนะหรือจะเป็น Goldwing แต่แค่ไม่มีในเรื่องของกล่อง ไอ เอ็ม ยู มาให้สำหรับเจ้า X A D V เจ็ดห้าศูนย์ นะทุกคน Rev Matching ก็คือเวลามัน kick down อ่ะมันจะมีการแบบเบิ้ลรอบให้เรานะเหมือนถ้าเป็นรถ เอ่อเกียร์ทั่วไปปกติเนี่ยเวลาเราจะถอนเกียร์ใช่ไหมเราก็จะมีการ rev matching ก็คือการเอ่อเปิดคันเร่งขึ้นนิดนึงเพื่อให้รอบมัน สะบัดขึ้นนะทุกคนอันนี้คือเขาเรียกว่า rev matching แต่สำหรับเจ้า X A D V Gen นี้มี rev matching มาให้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันซึ่งมันก็เป็นแบบ จุดเด่นในเรื่องของแบบเกียร์เหมือนกันนะที่เขาว่ากันแล้วผมก็จะอธิบายให้ทุกคนได้ฟังนะว่าแต่ละโหมดนะมันมีความรู้สึกยังไงนะทุกคนเพราะว่ามันมีผลต่อในเรื่องของ เอ่อในเรื่องของความฉลาดของเกียร์ในเจนนี้นะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเวลามัน shift down เองนะหรือเวลามันเอ่อ kick เกียร์ shift up เกียร์ขึ้นเองเนี่ยมัน มันสามารถ shift ได้ไวไหมเพราะว่าเขาบอกว่าตัวเจนนี้เนี่ยมีความฉลาดในเรื่องของเกียร์การเข้าเกียร์ที่ค่อนข้างไวกว่าเจนแรกไปฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองดูกันครับทุกคน อย่างที่ผมบอกครับทุกคนว่าคันนี้ gen ล่าสุดเนี่ย เทียบกับ gen แรกๆ gen เก่าๆแล้วเนี่ย X A D V เจ็ดห้าศูนย์ นะ เทียบกันแล้วเนี่ยถ้าตัดในเรื่องของสเปคความแรงออกไปเนี่ยคันนี้เนี่ยจะจะต่างกันในเรื่องของเอ่อระบบเกียร์นะทุกคนแล้วก็ระบบ safety ที่เขามี traction control มาให้แล้วเนี่ย มันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือแบบ เกียร์มันจะแบบมีการเข้าเกียร์ที่ไวขึ้นนะมีความฉลาดมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาลองในแต่ละโหมดนะ แต่ก่อนอื่นเลยก็คือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า รถเนี่ยเขาให้ rev matching มานะครับ แต่ gen แรกๆถามว่ามีไหมมีนะแต่ว่า เขาให้มาแค่นิดเดียวแต่คันนี้จัดเต็มนะทุกคนตอนนี้ผมอยู่โหมดสปอร์ตเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ผมจะ kick down เองนะทุกคน ดูนะ เห็นไหม เนี่ยมันจะแบบ rev matching ก็คือการแบบเหมือนแบบรถมันเบิ้ลรอบให้นะ เบิ้ลรอบให้สูงกว่า gen ก่อนๆนะอันนี้คือ gen ล่าสุดนะคือแบบเวลาเรา kick down เนี่ยมันจะมี rev matching มาให้เลยนี่คือความฉลาดอีกอย่างหนึ่งนะ เนี่ยพอถอนเกียร์เนี่ยมันจะแบบเบิ้ลรอบให้สูงขึ้นนะ Kick down เห็นไหมดูมันมัน rev rev matching ให้ดู Shift down เห็นปะเนี่ย มันจะแบบตวัดรอบไปอันนี้คือ rev matching นะ ซึ่งรถมีมาให้นะทุกคนมีมาให้แต่ gen ก่อนๆก็คือถามว่ามีไหมแต่ว่ามันจะ rev ให้แค่นิดเดียวนะเบิ้ลรอบไม่แค่นิดเดียวแต่สำหรับคันนี้แล้วนะให้มาให้มาค่อนข้างเยอะ มันจะ rev matching คล้ายกับพวก Goldwing Africa Twin เลยนะทุกคนแต่แค่คันนี้อย่างที่ผมบอกไปก็คือมันไม่มีกล่อง ไอ เอ็ม ยู ให้แค่นั้นเองโอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องในเรื่องของแต่ละโหมดกันต่อผมจะขอเริ่มตั้งแต่แบบโหมดสูงๆก่อนละกันโหมดที่แบบทำความเร็วก็คือในเรื่องของโหมดสปอร์ต โอเคครับทุกคนโหมดสปอร์ตนะเดี๋ยวผมจะลองดู อันนี้เป็นโหมด auto นะทุกคน โหมดสปอร์ตเนี่ยความรู้สึกคือ รถมีการลากรอบค่อนข้างสูงก่อนที่จะมีการ shift เกียร์ขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ power เต็ม engine brake เต็มนะส่วนในเรื่องของระดับเกียร์ D เนี่ย ก็เต็มนะทุกคน การเดินคันเร่งนะ ผมบิดแค่นิดเดียวเนี่ยรถก็รู้สึกมีอาการแบบตึงนะรู้มีอาการดึง นะอันนี้ในโหมดสปอร์ตนะ traction control ในระดับหนึ่งนะครับ เอ บี เอส เต็มนะอันนี้คือโหมดสปอร์ต มีการลากรอบสูงก่อนที่รถจะทำการเปลี่ยนเกียร์ให้อัตโนมัติ อ่านี่คือในโหมดสปอร์ตนะ เดี๋ยวผมจะลองเป็น อ่า standard อ่าผมลอง standard ก่อน ความรู้สึกของโหมด standard นะทุกคน ผมต้องเดินคันเร่งมากกว่าปกติเพื่อที่จะให้ความเร็วมันมันไปได้อะ คือการเดินคันเร่งด้วย เนี่ยการเดินคันเร่งผมรู้สึกว่าเดินกว้างกว่าปกตินะครับในโหมด standard นะ power อยู่ในระดับสองนะครับอยู่สองในสามนะ engine brake สองในสามเหมือนกันนะครับระดับเกียร์นะครับ D อยู่ในระดับสองนะครับ traction อยู่ในระดับสองเหมือนกันส่วน เอ บี เอส เต็มนะทุกคนในโหมด standard ผมต้องเดินคันเร่ง เพื่อให้ความเร็วมันไปได้ปกติเนี่ยต้องเดินกว้างกว่า กว่าปกตินะคันเร่ง อันนี้คือในโหมด standard นะทุกคน คือผมต้องขอบอกกันนะทุกคนว่า ผมยังไม่ไม่เคย ลองครบทุกโหมดแบบนี้มาก่อนอันนี้ก็คือเป็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็เป็นการจับความรู้สึกครั้งแรกนะมีความรู้สึกยังไงผมก็จะเนี่ยบอกให้ทุกคนได้ได้ฟังว่าแบบผมรู้สึกอย่างนี้นะทุกคนเพราะว่าเวลาขับจริงๆเนี่ยใช้ใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะมันก็ใช้ไม่กี่โหมดนะทุกคนก็มีแบบ โหมดสปอร์ตถูกไหม standard นะแล้วก็แบบโหมด rain บ้างเวลาฝนตกอย่างเงี้ยแต่ปกติแล้วเนี่ยอย่างโหมด gravel อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่า มัน มันจะใช้ใช้ในแบบสถานการณ์ที่เราต้องเอาไปลุยตะกุยดินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้สายลุยอย่างนั้นอยู่แล้ว เมื่อกี้เรา standard ไปแล้วนะทุกคนต่อไปโหมดอะไรต่อ โหมด rain อ่าเดี๋ยวเรามาลองโหมด rain บ้างโหมด rain นะ power นะระดับหนึ่ง engine brake ระดับหนึ่งนะส่วนระดับเกียร์ D ก็ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ traction control เต็มนะทุกคนสามเต็มเลย ส่วน เอ บี เอส ก็สามเต็มอ่าเดี๋ยวมาลองกันว่าในโหมด rain เนี่ยความรู้สึกเป็นยังไง ความรู้สึกของโหมด rain นะทุกคน คันเร่งช้ามากนะครับคือแบบรู้สึกเลยว่าคันเร่งช้ามาก เอ่อการ shift เกียร์ค่อนข้างไวคือโคตรไวอ่ะการเข้าการเข้าเกียร์ของรถอ่ะเข้าเกียร์ไวมากอันนี้เป็นโหมด auto นะเพราะว่าผมจะแบบมาทดสอบในระบบของเกียร์ X A D V นะว่าแบบมันฉลาดจริงหรือเปล่า นี่คือโหมด rain โหมด rain คือ คือคันเร่งมันตอบสนองช้ามากทุกคนหน่วงอยู่ นะแล้วก็เกียร์ shift แบบดูดิแป๊บเดียวแบบเกียร์หกนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะลองชะลอดูผมจะไม่ kick down เกียร์เองนะทุกคนผมจะ ให้มันทำการ เอ่อ shift เกียร์ลงอัตโนมัตินะให้ระบบมันทำงานเอง อ่ะผมจะชะลอแล้ว เกียร์ห้า สี่สี่ดิ <laughs> ยังอยู่เกียร์ห้านะ เกียร์สี่อะ ดูทุกคนคือรถแทบจะจอดแล้วอะแต่ว่าแบบ ยังอยู่แค่เกียร์สี่อะทุกคน เกียร์สี่จริงๆ <laughs> คือเหมือนแบบว่า เขาไม่ให้ใช้เกียร์ต่ำๆหรือเปล่าเพราะว่าเกียร์ต่ำเนี่ยมันต้องใช้รอบสูงถูกไหมทุกคนซึ่งถ้าแบบเวลาฝนตกอ่ะมันอาจจะแบบเป็นอันตรายได้ถนนลื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เหมือนเขาพยายามให้เราใช้เกียร์สูงๆไว้อะ อันนี้ข้างหลังไม่มีรถนะทุกคน <laughs> อ่ะตอนนี้อยู่เกียร์ห้าทุกคน เกียร์สี่ โอ้โหรถแทบจะจอดแล้วอะยังยังไม่ลงมาแบบเกียร์สามอะเมื่อกี้เกียร์สามแล้วเพราะมันจะจอดแล้วทุกคนเหมือนเหมือนเขาพยายามเลี้ยงให้เราเอ่อ ใช้เกียร์สูงๆไว้อะเออเพราะว่าแบบถ้าลงมาแบบเกียร์ต่ำๆเงี้ยมันรอบสูงทุกคนอันตรายนะเวลาฝนตกอันนี้คือโหมด rain นะ โหมด rain พอปิดสุดดู คือแบบคันเร่งช้ามากนะคันเร่งช้ามากการเข้าเกียร์ ของรถนั้นเข้าเกียร์โคตรไว ดูดิคันเร่งแบบ หน่วงช้ามากนะครับในโหมด rain โหมดอะไรต่อ Gravel โหนี่โหมดนี้คือ ไม่เคยลองมาก่อนเลยแล้วโอ้โหจะได้ลองคลิปนี้แหละทุกคน Gravel Power มาเต็มนะครับ Engine Brake มาเต็มส่วนในเรื่องของระดับเกียร์เนี่ยเป็นระดับ เอส สาม นะครับจากสี่นะทุกคน Traction Control ในระดับหนึ่ง เอ บี เอส นะก็ระดับหนึ่งจากสองนะ โหมด Gravel ก็จะเป็นโหมดแบบ แนวลุยหน่อยทางลุกลังลุกลังนะทุกคนไปครับเดี๋ยวเราไปลองโหมด Gravel โอ้ อืม รู้รู้เรื่องรู้เรื่องอยู่ โอ้ โหมด Gravel หน้าเปิดหลังปิดนะทุกคน อันนี้ข้างหลังไม่มีรถนะทุกคนผมเลยแบบลองได้นะ ข้างหลังแบบ รถไม่ค่อยมีวันนี้ โหมด Gravel เหมือนมันพยายามจะใช้เกียร์ต้นๆน่ะระดับต้นๆในการที่แบบลุยอ่ะทุกคน หน้าเปิดหลังปิดเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ อืมได้อยู่นะ หน้าเปิด หลังปิดโอ้โห เฮ้ยได้อยู่ทุกคนโหมดนี้ถ้าเอาไปลุยนะ ถ้าเอาไปลุย โอ้โห น่าจะสนุกว่ะ <laughs> หลังปิดโอ้โหดูดิ หน้าเปิด อ่าหลังปิด โอ้ย รู้เรื่องรู้เรื่องโหมดนี้รู้เรื่องเลย Gravel เหมือนพยายามจะใช้เกียร์ระดับต้นๆแค่นั้นเองนะ เหมือนจะไม่ไม่เหมือนรถมันไม่พยายามไปใช้เกียร์แบบสี่ห้าหกอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่จำเป็นเนาะเพราะว่าเวลารถไปลุยๆอย่างเงี้ย มันก็จะใช้แค่แบบเกียร์ต้นๆน่ะทุกคนหนึ่งสองสามแค่นั้นเอง หน้าเปิดหน้าเปิดอยู่ สรุปเลยก็คือถ้าจะให้แบบขับสนุกจริงๆนะทุกคน ผมแนะนำนะก็คือแบบผมว่า kick down เองอ่ะ โอเคกว่าทุกคนมันมีความมั่นใจกว่าเพราะว่า โอเคถ้าเราให้มัน เอ่อ kick เกียร์ เกียร์ลงเองอ่ะ kick down เองอ่ะคือถ้าเรากำเบรกกำเบรกแน่นอ่ะนะ เห็นปะคือโอเคอันนี้มั่นใจได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น โหมด สปอร์ตก่อน ถ้าสมมุติว่ากำเบรกหนักอ่ะอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้มันมีการ kick เกียร์ down ลงเองอ่ะอันนี้โอเคแต่ถ้าสมมุติว่า เราปล่อยให้มันแบบ kick เกียร์ down เองโดยที่เราไม่ได้กำเบรกนะ ถ้าเราปล่อยอ่ะเนี่ยเนี่ย คือ มันก็เหมือนจะถามเราว่าเอายังไงจะ shift เกียร์ขึ้นหรือจะ kick down ลงนะเหมือนแบบว่าเอ้ยเอายังไงจะเอายังไงดีนะคืออย่างที่ผมบอกก็คือ kick เกียร์ down เอง ดีที่สุดนะ kick เองดีสุดผมว่ามั่นใจมากกว่านะ มั่นใจกว่าการที่เราปล่อยให้มันแบบ shift เกียร์ลงเองอ่ะโดยที่เราไม่ต้องกำเบรกหนักนะถ้ากำเบรกหนักอ่ะโอเคอันนี้ผมมั่นใจว่ารถมันทำได้ดีส่วนในเรื่องของการ เอ่อ shift เกียร์ขึ้นอัตโนมัติอ่ะ ผมคิดว่ามันทำได้ดีนะ ก็ปล่อยให้มันเอ่อเปลี่ยนเกียร์ไปตามระบบของมันถ้าพูดในเรื่องของ manual เนี่ย มันก็ขี่สนุกนะทุกคนแต่ว่าสำหรับในคอนเทนต์คลิปวันนี้ถ้าผมใช้เป็น manual เนี่ย มันเป็นการเข้าเกียร์ kick เกียร์ down ลงเองตามผู้ขับขี่อ่ะคือมันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนเกียร์โดยตัวรถของมันเองอ่ะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมเออผมก็เลยแบบโอเควันนี้เป็นการขับขี่แบบโหมดออโต้ล้วนๆเลยนะในแต่ละโหมดนะเพื่อทดสอบความฉลาดของเกียร์ที่เขาว่า gen ล่าสุดอ่ะ มันมีจุดเด่นในเรื่องนี้โอเคผมผมเชื่อนะว่ามันมีความฉลาดจริง แต่ถ้าอยากให้ขี่มันจริงๆอ่ะ คลิกเกียร์ down ลงเองทุกคนดีสุด แล้วก็มั่นใจสุดด้วย มีอีกโหมดหนึ่งทุกคนที่ผมไม่ได้ลองก็คือโหมด User อ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ทำไมผมผมถึงไม่ลองโหมด User นะ เพราะว่าโหมดเนี้ยจริงๆมันก็ไม่ไม่ต่างกับ โหมดอื่นๆหรอก เพียงแค่มันสามารถเข้าไปปรับ ด้านในได้เท่านั้นเอง สามารถเข้าไปปรับ power ได้ engine brake ได้นะ ระบบเกียร์ traction control หรือ เอ บี เอส ได้แค่นั้นเอง หรือสามารถปิด traction control ได้แค่นั้นเอง ผมเลยไม่ได้ยกตัวอย่างในโหมดนี้ให้นะ ผมจะขอแบบ เอ่อ ลองในโหมดอื่นๆ ที่ไม่ใช่โหมด user นะ ขอขอยกเว้นโหมดนี้ไป เพราะว่ามันก็ไม่ต่างอะไรนะ ถ้าเราจะปรับให้มันแรงก็ใช้เป็นโหมดสปอร์ตดีกว่านะ ผมก็เลยแบบตัดโหมดนี้ออกไปเนาะ โอเคครับทุกคนก็ สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็พอที่จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็น ข้อมูลแล้วกันเนาะข้อมูลแบบนิดๆหน่อยๆเนาะที่เป็นแบบ อธิบายความรู้สึก เพราะว่าเนี้ยเป็นครั้งแรกของผมที่ได้ลองลองใช้งานแบบจริง ๆ จังๆนะ ของแต่ละโหมดเลยนะกับ X A D V เจ็ดห้าศูนย์ เจนล่าสุดคันนี้นะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะทุกคน วันนี้ได้ลองแบบแต่ละโหมดจริง ๆ จังๆ สักทีนะว่าแต่ละโหมดเนี่ยมีความรู้สึกยังไงนะ ผมรู้สึกยังไงอ่ะผมก็จะแบบอธิบายให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะตามนั้นเลยนะว่าแบบผมรู้สึกยังไงกับแต่ละโหมดนะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่ง ให้กันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ